สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนวันนี้มาพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้พามากินข้าว ข้าวเหนียวหนึ่งฮ้อนๆแล้วก็มีส้มหมู แล้วก็มี ลาบ ก้อยเนื้อใส่สะใบายนางก้อยเนื้อตอนทุกคน นี่เลยเอา ยั่วๆสเต็กมันหยาบก็เลยมาเฮ็ดก้อยเนื้อกินซะพี่น้องจ้า อู้ มาจะแซ่บๆนำกันเด้อผู้ใดมักคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่า นี่ส้มเนื้อเฮา คือบ่ได้เอามีดมาเนาะพี่น้อง ทำไมฉันไม่ได้เอามีดมามึง สัตว์บ่นี่ สัตว์ดีไหมทุกคน ใส่ผ้าขี้ริ้วนำซิมก่อนเถอะ ขมขมสุดยอด นำบีขมลงไปทุกคน อันนี้เป็นส้มตอน ส้มเนื้อโอ้ยส้มตอน เบิ่งเข้าลายกัน สามมื้อพอดีทุกคนหยุดเสาร์อาทิตย์บ่ได้กินมื้อนี้วันจันทร์คิวก็เป็นวันจันทร์เนาะ เอาไว้ใส่นะ ไว้แถวนี้แหละอู้ เดี๋ยวกินส้มกันเลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ะทุกคนจ้า <coughs> อู้ ฮ้อนจงต้องเป่าผักเฮาก็มีบักแตงกวาบักเขือพริกยาวผักซี่บักถั่วก็มีจ้ะทุกคนแล้วก็ มีโหระพานำผักกาดขาว ถั่วก็เหี่ยวๆอัดเล่นบอวิดีโออีกอะ ส้มตอนเลยทุกคน มื้อนี้หวังว่ามันสิเปรี้ยวมื้อนั้นแบบทาบ่ไหวกินเค็มแค่แม่ง แซ่บ ทุกคนถามมันส้มนี่มันแซ่บเลย ส้มพอดี ทุกคนจ๋า ข้างในมันยังเป็นสีชมพูอยู่เนาะส้มเนื้อเนาะ แซ่บ กินกับบักพริกยาวฮะ หน่วยนี่เผ็ดอยู่เนาะทุกคนแต่ว่ามันทันได้ถึงหม่องเผ็ด เบิ่งทุกคน เอา เผ็ดน้อยเดียวทุกคน มีความเผ็ดอยู่พอดีคือเขากินกับพริกอ่อนกับแหนมกับส้มเนื้ออ่ะ อีกจะคำ คำโปมๆโหลดทุกคน แซ่บ มากินไหมมั้ย สุดยอดแห้งมัน สมอยากอยู่จ้ะ ก้อยเนื้อตอน ใส่สบายนางทุกคน เอาน้ำก่อน กลับมาแล้วทุกคนไม่ต้องแปลกใจมุมกล้องอาจสิเปลี่ยนไปปรับมาใหม่ให้นำไปเอาน้ำนำมา แสบๆกันต่อ บ่เผ็ดดอก มาผู้ใด แสบๆน้ำกัน สบายนาง600 กรัมทุกคน ประมาณ380บักย่างเข้ากันโหระพา เข้ากันฮะ โหระพา โหระพากับลาบเนื้อดิบเข้ากันเนาะ แซ่บ แซ่บสมอยากอยู่ชาพี่น้องจ้า เฮ้ย เป็นนางแบบว่า คือสิอันตกเก้าอี้ นั่งอยากนั่งซ่านั่งกินอยู่โซฟา เผ็ด กินไปกินมาก็เริ่มเผ็ดแล้วทุกคน กรุบกรุบ พริกเผ็ดอีหลีสีคือสิว่าเผ็ดหักเผ็ดเผ็ดอ่ะ ยานบ่เห็นตอน แต่ว่าส้มเนื้อแซ่บแม่งทุกคน มันก็พริกเนาะ เข้ากันมาก คำยังไง หอมหอมกระเทียม เทียมไทยบ้านเฮา มันนี่เผ็ด โอ้ สมมีแต่แนวเผ็ดพี่น้อง แรงว่ะ เผ็ด น้ำตาสิเลย แซ่บจ้ะมาเลือกแซ่บๆน้ำกัน กินไปหายไปเนาะ ไม่ใช่30 กีบมันปะเออหนัง อีหยังที่เป็นเนื้อๆนี่เข้ากันกับโหระพา เผ็ดครับ ซอยอันนี้จิ้มซอยจุแซ่บแซ่บไหม จิ้มแบบซอยจุ มันหอมคืองัวไทยดีแบบนี้ มี30กีบมาใส่ มันแสบขึ้นเลยไหม ก้อยเนื้อให้มันแสบขึ้นเลยไหม ทุกคน แต่ว่าเผ็ดอีหลีจ้ะ ทั้งเผ็ดข้าวเหนียวก็ฮ้อนไปนี่ โอ้ยบาปคัก เอาว่างไว้ก่อน ก้อยเนื้อเนี่ย โอ้ยอย่าว่าก้อยหรอก ลาบเนื้อดิบนี่ก็เน้นสมุนไพรเลยเนาะเบิ่งสีเขียวๆไหม เป่ามันหายเผ็ด ไหนเทน้ำก่อน เผ็ดยัง เอาเนาะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ กินอันนี้เฮาดีกว่า ใส่กระเทียมหลายแฮง แซ่บดีเป็นกระเทียมไทยบ้านเฮา แซ่บต่างกับกระเทียมบ้านเขากินมันแห้งกว่า มันเหมาะกับการทำส้มเนื้อมากกว่าทุกคนคิดว่าหรอวะ มื้อนี้คือต้องแซ่บๆ หลงกับข้าวเหนียวไว้เนี่ย ครบ3มื้อคือกำลังสมพอดีเลยทุกคน เนี่ย อัน ต้องเอาแช่ตู้เย็นไว้แล้วมื้อนี้ ห้ามลืม บอกตัวเองห้ามลืม อร่อยมาก แซ่บสมเนื้อได้บ่เนี่ย ที่แรกว่าสิบ่ลาบแล้วเนี่ย เห็นใบโหระพา คืออยาก พอดีทุกอย่างเลยทุกคนแบบมันแซ่บมาก ทั้งเค็มทั้งส้มแบบนัวไหม มันอาจจะมากินกับเค็มจนพอมันสมแล้วบัดนัวเข้ากันมือแรก เฮ็ดได้มือหนึ่งอยากแห้งกับตากแดดมากินนะ บ่สมดอก หักเค็ม แต่ว่าพอมีรสชาติสมมาผัดนัวเข้ากันไหม เผ็ด โอ้ตัวมะเขือเทศข่อยขึ้นเหี่ยว <laughs> สงสัยอัน แดดแห้ง น้องสาวท่านนี่พูดหนัก เริ่มเผ็ด พอก่อน ตัว เหี่ยวซื้อมาเลย หมูที่สามมือ ทุกคน แซ่บกินคนกินข้าวเหนียวบ่ได้หลายกินข้าวเหนียวปั่นใหญ่นี่อิ่มเลย <laughs> ไปร้อยกินนมมานำย่านเจ็บท้องนะ บัดอิ่มนมมึง ย่านเขาบ่ฮู้ว่าใส่อัน34ใส่มาบักหยังเนาะ จักนาทีล่ะแบตคือสิหมดแล้วไหม คุณจะส่งเข้ามา แบบ แบสนี่เบิดแล้วเว้ย มันนี่ก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องสิแซ่บๆแล้ว มีความสุขในการรับชมเนาะค่ะ อัน30ปีก็หยาบอยู่เลย ก็มาคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมื้อนี้ลาไปก่อนมื้อหน้าพบกันใหม่ค่ะพี่น้องแซ่บหลายมึง ส้มเนื้อข่อยเบิดเลย แซ่บสุดยอดเฮ็ดส้มเนื้อต้องติดเค็มแหน่จักหน่อยเพราะมันส้มมันนัวเข้ากันดีๆจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้ามื้อหน้าขอให้อยู่ดีมีแรงค่ะสวัสดี